สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลใน EP ที่ 677 กันค่ะ
วันนี้นะคะมีพระบ้านพระเก่าเก็บแท้ๆเดิมๆมาแบ่งปันให้กับท่านได้รับชมกันทั้งหมด 27 รายการค่ะ หากวันนี้ท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างนะคุณท่านอย่างเช่นวันนี้นะคะ หากท่านใดสนใจหมายเลข9แจ้งปิดเป็นหมายเลข9ได้เลยนะคะ รายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะท่านเหรียญเก่ามากๆเลยนะคะนี่ค่ะหน้าเหรียญท่านชัดนะคะลายเส้นโค้งของท่านมีเพียงแค่1เหรียญเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจศรัทธาเหรียญพ่อเงินดอนยายหอมเหรียญนี้ต้องไม่พลาดนะคะ หรือถัดมานะคะท่านใดนะคะจะสนใจนะคะหมายเลข17ค่ะ วันนี้ปล่อยคู่ให้เลยนะคะ เป็นเหรียญโชคดีเล็กและโชคดีใหญ่นะคะ ของหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะลำปางนะคะ ปล่อยแบ่งปันให้กับท่านนะคะ ให้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะ หรือท่านใดนะคะสนใจนะคะหมายเลขที่23ค่ะ รายการนี้นะคะก็เป็นหลวงพ่อทวดเสียนโตนะคะ รุ่นเหยียบน้ำทะเลจืดน้องท่าน เนื้องามมากๆเลยนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะ ท่านดูนะคะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำให้กับท่านหนาๆเลยนะคะ1เหรียญเท่านั้นท่านใดจะ เป็นผู้โชคดีมีบุญบารมีได้องค์นี้ไปนะคะ น้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ง่ายๆนะคะท่านสนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ท่านใดปิดทานจองทานองค์ไหนไป น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1ค่ะ
วันนี้นะคะหมายเลข1ของท่านขอเปิดด้วยนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนรุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีนะคะ วัดป่าหนองลมอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วเป็นเหรียญปี 43 ของท่าน หรือเรียกกันว่าเป็นเหรียญมังกรคู่นั่นเองนะคะ เหรียญนี้นะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเดิมๆหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนเหรียญปี 43 วันนี้แบ่งปันให้ท่านได้เก็บกันนะคะ ไม่รอช้านะคะ ปล่อยเลยที่500 บาทเท่านั้นค่ะท่าน500 บาทนะคะ ท่านใดรับรีบโทรเข้ามาได้เลยหรือรีบทักข้อความเข้ามาได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ให้ดูกันชัดๆนะคะเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะเนี่ยค่ะ ด้านหน้าก็จะมีตอกโค้ดนะคะ เรียกกันว่าเป็นเหรียญมังกร5นะคะพี่ๆนี่ค่ะเหรียญมังกรคู่นะคะ ปี 43 ค่ะเลี่ยมใส่กรอบให้กับพี่ๆนะคะ ได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะ วัดป่าหนองลมอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วปี 43 ค่ะ เก็บได้เก็บนะคะ มากันต่อค่ะมาที่รายการที่2นะคะ รายการนี้นะคะ คุณท่านเป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระเนื้อผง นี่ค่ะ เนื้อหามวลสารดีด้านหน้าองค์ลงรักปิดทองเต็มเลยนะคะ ท่านดูค่ะเศียรท่านแหลมนะคะ อกท่านใหญ่นะคะ อกท่านเต็มพร้อมทานฐานท่านนะคะ องค์นี้เป็นฐานสูงนะคะท่านพระสมเด็จนะคะนี่ค่ะ จะเห็นคราบทององค์ลงรักปิดทองเต็มเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะ เป็นเลี่ยมกันน้ำให้กับพี่ๆเลยนะคะ น่าจะเป็นสมเด็จนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็เป็นอัญมณีนะคะ ฝังนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นพระสมเด็จวังหน้าหรือเปล่านะพี่ ท่านได้รับองค์นี้ปล่อยให้เลยนะคะ ที่500 บาทเท่านั้นค่ะ500 บาทพร้อมส่งนะคะ มากันต่อค่ะที่รายการที่3ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นวัตถุมงคลครูบาเจ้าเกษมเขมโก รุ่นหน่วยรบ1,200ลำปางนะคะ พี่ๆองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เนื้องามลายเส้นคมค่ะพี่นี่ค่ะนี่ค่ะตูตรงหูห่วงนะคะ ต่อโค้ดเป็นกงจักรเลยนะคะพร้อมหูห่วงเดิมๆเนื้อทองแดงรมดำนี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีนะคะ ด้านมุมซ้ายนะคะ เป็นโค้ดกงจักรนะคะพี่ๆนี่ค่ะพี่ๆดูนะคะ ดวงตาท่านนะคะ เห็นเป็นทรงหยดน้ำท่านชัดนะคะจมูกโด่งค่ะนี่ค่ะลายเส้นตรงหน้าผากเรียงชิดติดกันเลยนะคะ ท่านใดเห็นแล้วศรัทธารีบเก็บเลยนะคะ1เหรียญเท่านั้นวันนี้ปล่อยพิเศษให้เลย400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทพระบ้านพระเก่าเก็บนะคะนี่ค่ะแบ่งปันให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะ รุ่นหน่วยรบลำปางท่านใดรับแจ้งเข้ามาได้ค่ะ ปล่อยเลยนะคะ วันนี้เฉพาะวันนี้เท่านั้น400 บาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข4ค่ะ รายการนี้เป็นของหลวงพ่อเสมเขมโกเช่นกันนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเมตตามหาบารมีชื่อรุ่นดีนะคะสำนักสุสานไตรรักษ์ลำปางค่ะ ปี37นะพี่ หรือเรียกกันว่าเป็นเหรียญล้อแม็กนะคะ ของหลวงพ่อเกษมพี่ๆดูนะคะ เส้นสายฝนตรงนี้ค่ะ วิ่งคมๆเลยนะคะ ตลอดทั้งแนวเลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะ เส้นสายฝนนะคะ หน้าเหรียญท่านชัดนะคะ เส้นตรงหน้าผากนะพี่ งามมากๆเลยนะคะ ดวงตาหน้าเหรียญท่านชัดมากๆค่ะ ปล่อยเลยนะคะ ไม่รอช้านะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะ เก็บได้เก็บนะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกเหรียญนี้นะคะ พร้อมกล่องเดิมๆไปเลยนะคะ มากันต่อค่ะที่รายการที่5ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อปานค่ะพี่ๆวัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ได้พร้อมกล่องแบบนี้พี่ๆมั่นใจได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะนี่ค่ะเจ้าของเดิมนะคะเขานำไปเลี่ยมเก็บผิวองค์พระให้กับพี่ๆเลยนะคะ ด้านบนพี่ๆดูค่ะมีผงมหาอุดนะคะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ทรงไก่หางพวงค่ะเป็นหาง3เส้นนะพี่พิมพ์ทรงไก่หาง3เส้นนะคะของหลวงพ่อปานค่ะ เนื้อดินเผายอดนิยมด้านบนนะคะ มีผงมหาอุดเต็มเลยนะคะพี่นี่ค่ะ
ด้านหลังนะคะ เนื้อดินไม่แตกหักใดๆทั้งสิ้นองค์สภาพสวยสมบูรณ์ค่ะองค์นี้นะคะ ปล่อยเลยนะคะ ท่านใดรับปล่อยเลยที่400 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ400 บาทมารับไปเลยนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข6ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อรวยพันล้านนะคะ รุ่นรวยพันล้านตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อรวยท่านเยอะ องค์นี้เนื้อลุงยางงามๆค่ะ หลวงพ่อรวยนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดองค์นี้นะคะ พี่ๆนะคะ ได้รับพร้อมเลี่ยมกรอบไปเลยนะคะ ได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยค่ะพี่ ไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมหรือเสียค่าเลี่ยมเลยนะคะ เป็นเหรียญปี 2555 ค่ะ หมายเลขโค้ดนะคะ พี่ๆชัดเจนนะคะ นะคะวัดตะโกอำเภอภาชีวันนี้ปล่อยให้พิเศษเลยนะคะ ท่านใดรับวันนี้นะคะ น้องขอ 450 บาทพอค่ะพี่ 450 บาทนะคะ แบ่งปันให้พี่ๆได้ไปกันต่อนะคะ ท่านใดมีเส้นมีสายมีมุมไปต่อได้หนูยินดีมากๆเลยค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข7ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังค่ะเนื้อหามวลสารดีนะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะนี่ค่ะ เกศยาวๆเกศนะคะทะลุซุ้มงามๆค่ะพี่อกท่านเต็มนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีหักซ่อมใดๆทั้งสิ้นค่ะ เลี่ยมใส่กรอบให้กับพี่ๆเลยนะคะ ท่านใดอยากมีพระสมเด็จสวยๆสักรายการน้องแนะนำองค์นี้เลยนะคะ งามจริงๆค่ะ ปล่อยให้เลยนะคะ วันนี้ไม่รอช้า 450 บาทเท่านั้นค่ะพี่ 450 บาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข8ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นตุ๊กตาใหญ่ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อผงใบลานนะพี่ด้านนี้ค่ะ ตรงใต้ฐานนะคะ อักขระไว้ชัดนะคะ นี่ค่ะ นิ้วมือนะคะ 10 นิ้วนะคะพี่ๆเป็นพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่เนื้อผงใบลานนะคะ เนื้อองค์พระจะออกสีเขียวนะคะ เนื้อผงใบลานค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะนะคะหลวงปู่โต๊ะท่านใดสายนี้นะคะ เก็บได้เก็บปล่อยให้เลย 450 บาทเท่านั้นค่ะพี่ 450 บาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข9ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะพี่ๆดูความเก่าของเหรียญนะคะนี่ค่ะคราบสนิมเขียวนะคะพี่ๆขึ้นตามซอกองค์พระเลยนะคะ หลวงพ่อเงินดอนยายหอมนะคะเนี่ยเลี่ยมใส่กรอบนะคะพี่ๆกรอบแข็งแรงกรอบหนาๆเลยนะคะ ด้านหลังยันอักขระท่านเต็มค่ะพ่อเงินดอนยายหอมองค์นี้ขอปล่อยให้เลยนะคะ500 บาทเท่านั้นค่ะพี่500 บาทนะคะ วันนี้นะคะ น้องพอใจน้องแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะ500 บาท พร้อมจัดส่งฟรีให้มีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่ส่งฟรีครบทุกบ้านนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข10ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญเจริญพรร่างนะคะของหลวงปู่ทิมอิสริโกค่ะ อายุท่าน95 ปีนะคะพี่ๆเป็นเหรียญปี 17 ค่ะหน้าเหรียญท่านชัดนะคะ เนื้อทองแดงค่ะพี่ๆนี่ค่ะเจริญพรล่างนะคะ เลี่ยมกรอบค่ะท่านใดรับปล่อยให้เลย500 บาทเท่านั้นเลยนะคะ500 บาทค่ะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองด้านหลังเป็นหลังยัน5นะคะพี่แบ่งปันให้เลยเหรียญนี้พร้อมเลี่ยมนะคะเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะ
500 บาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข 11 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นวัดบางขุนพรหมค่ะพี่ๆพศนะคะ 2500 นะคะพี่ๆได้พร้อมกล่องค่ะก่อนอื่นอยากให้ดูสภาพกล่องนะคะ องค์นี้นะคะ พระบ้านพระเก่าเก็บบนหิ้งเลยนะคะ ตาท่านใดไวตาท่านใดถึง วันนี้ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ สมเด็จบางขุนพรหมรายการนี้นะคะพี่ๆขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ เนื้อหามวลสารดีค่ะ บางขุนพรหมนะคะ พี่องค์นี้นะคะ ท่านดูนะคะ เนื้อผงค่ะ เนื้อเก่าเนื้องามเห็นชัดเลยนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดค่ะ ท่านใดรับปล่อยให้เลยนะคะ องค์นี้500 บาทเท่านั้นค่ะพี่500 บาทเท่านั้นเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันสักนิดค่ะพี่นี่ค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีหักซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะคะ เก็บได้เก็บพี่ๆท่านใดผ่านเข้ามาถือว่ามีโชคดีมีบารมีแน่นอนค่ะพี่ปิดให้ทันนะคะ1องค์เท่านั้นท่านใดจะได้ไปนะคะ น้องยินดีล่วงหน้าเลยนะคะ องค์นี้ท่านใดรับแจ้งเข้ามานะคะ500 บาทเท่านั้นค่ะ500 บาทพร้อมส่งนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข12ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จไกเซอร์นะพี่พระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์นะคะนี่ค่ะ เป็นพระเนื้อผงเช่นกัน องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบลงยางามๆเลยนะคะ ปล่อยให้เลย450 บาทเท่านั้นค่ะนี่ค่ะ ลายไทยงดงามเลยนะคะ สมเด็จพิมพ์ไกเซอร์ 450 บาทค่ะ มากันต่อเลยนะคะ ที่หมายเลข13ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆพระสมเด็จนะคะ องค์นี้น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่ๆนี่ค่ะ พระสมเด็จนะคะเศียรงามๆเลยนะคะ พร้อมเลี่ยมค่ะพี่ๆเป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะ เป็นพระสมเด็จวังหน้าด้านหลังเป็นตราชฎานะคะ พี่ๆท่านใดรับปล่อยให้เลย450 บาทเท่านั้นค่ะ450 บาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข14ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระท่ากระดานนะคะ เป็นเนื้อชินสนิมแดงนะคะพี่ๆดูเนื้อองค์พระนะคะ สนิมแดงงดงามค่ะนี่ค่ะเศียรท่านยาวๆนะคะเศียรท่านแหลมโค้งเลยนะคะพี่ๆเป็นพระท่ากระดานกรุยอดนิยมเนื้อสนิมแดงค่ะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ปล่อยให้เลย450 บาทเท่านั้นค่ะพี่450 บาทท่านใดรับรีบแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ1องค์เท่านั้นนะคะพี่ปิดแล้วปิดเลยหาไม่ได้แล้วนะคะฉะนั้นวันนี้ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือหรือต้องไม่พลาดนะคะ หากเห็นแล้วถูกใจรีบเลยนะพี่ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ มากันต่อเลยนะคะ ที่หมายเลข15ค่ะ รายการนี้นะคะ ขออนุญาตปล่อยคู่ให้เลยนะคะ เป็นพระยอดธงนะพี่บุทองงดงามค่ะ ดูเนื้อองค์พระนะคะ เก่าเดิมมากๆค่ะพี่ นี่ค่ะ ปล่อยให้เลยนะคะ คู่นี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ คู่นี้รับไปเลยที่500บาทเท่านั้นเลยค่ะ500บาทนะคะจัดส่งให้ฟรีนะคะเป็นพระยอดธงกรุอยุธยานะคะพี่ๆทุกท่านเลยนะคะที่สนใจนะคะท่านไหนสนใจรายการไหนนะคะแจ้งเข้ามาได้ค่ะ องค์นี้นะคะปล่อยคู่ให้เลยพระยอดธงอยุธยาที่500บาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อเลยนะคะที่หมายเลข16ค่ะรายการนี้นะคะคุณท่านปล่อยคู่ให้เช่นกันค่ะเป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วสมุทรปราการนะคะ พระ เป็นพระเนื้อผงนะคะแล้วก็มาพร้อมนะคะคุณท่าน เป็นสมเด็จโตวัดบางกระทิงค่ะ ปล่อยคู่ให้เลยนะคะคู่นี้500บาทค่ะพี่ๆท่านใดสนใจนะคะแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะปล่อยให้เลยคู่นี้ที่500บาทเท่านั้นค่ะด้านหลังนะคะเป็นเลี่ยมนะคะพี่ๆเลี่ยมเงินเก่าเลยนะคะ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะแล้วก็เป็นหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงคู่นี้500บาทเท่านั้นค่ะจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข17ค่ะ รายการนี้ปล่อยคู่ให้เช่นกันนะคะพี่ท่านใดนะคะสายหลวงพ่อเกษมเป็นเหรียญโชคดีเล็กเลขโชคดีใหญ่นะคะพี่ๆเก็บได้เก็บนะคะชื่อรุ่นดีแล้วที่สำคัญเหรียญนี้มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำให้กับพี่ๆเลยนะคะเก็บให้ลูกให้หลานได้เลยนะพี่ปล่อยคู่ให้เลยค่ะ500บาทเท่านั้นค่ะ500บาทเท่านั้นเฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้น EP นี้ EP เดียวนะพี่ก่อนที่หนูจะเก็บไว้เองแล้วนะคะนี่ค่ะด้านหลังเป็นหลังยันหนูนะคะ เป็นเหรียญปี32โชคดีเล็กโชคดีใหญ่คู่นี้500บาทเท่านั้นค่ะมากันต่อค่ะที่หมายเลข18ค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระมเหสวนพิมพ์2หน้านะคะเนื้อชินค่ะพี่ๆ องค์งามมากๆเลยนะคะด้านข้างก็จะเป็นเลี่ยมจับขอบเงินเก่านะคะพี่ๆเป็นเงินผสมนะคะนี่ค่ะพระมเหสวนพิมพ์2หน้านะคะปล่อยคู่ให้เลยองค์นี้นะคะน้องปล่อยนะคะองค์นี้ที่400บาทเท่านั้นค่ะ400บาทนะพี่ดูนะคะพระมเหสวนพิมพ์2หน้าเนื้อชินนะคะ400บาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข19ค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะเนื้อหามวลสารดีนะคะองค์สภาพสวยสมบูรณ์ค่ะพี่ๆนี่ค่ะคราบผิวพรรณนะคะเนื้อเก่าเดิมเลยค่ะไม่บิ่นไม่แตกหักไม่มีหักซ่อมนะพี่ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อลายเส้นสวยตามธรรมชาติเลยนะคะเลี่ยมกรอบค่ะได้ไปบูชาขึ้นคอได้สวยๆเลยนะพี่ท่านใดรับองค์นี้พระสมเด็จขอปล่อยให้เลยนะคะ400บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆ400บาทมารับไปเลยจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ400บาทค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข10ค่ะ หมายเลขที่20แล้วนะพี่ๆองค์นี้นะคะเป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะคะวัดไร่แตงทองค่ะรุ่นนี้เป็นรุ่นมหาลาภนะคะหลวงปู่หลิวรุ่นมหาราบค่ะวัดไร่แตงทองนะคะจังหวัดนครปฐมค่ะเนื้อทองแดงงามๆมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะปล่อยให้เลยนะพี่วันนี้นะคะ400บาทเท่านั้นค่ะ400บาทพร้อมส่งจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข21ค่ะรายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อสดปากน้ำนะคะพี่ๆหรือพระผงของขวัญนะคะ นี่ค่ะเป็นรุ่นหนึ่งนะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมกรอบให้กับคุณท่านเลยนะคะด้านหลังเป็นยันอักขระพระผงของขวัญท่านชัดนะคะปล่อยให้เลยองค์นี้400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข22ค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะเหรียญพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะท่านใดสนใจนะคะมาพร้อมเลี่ยมเลยนะพี่ดูนะคะนี่ค่ะหลวงพ่อจงนะคะปล่อยให้เลยองค์นี้400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทพร้อมส่งนะคะเหรียญพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะเนื้อทองแดงรมดำเลี่ยมกรอบกันน้ำเลยนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข23ค่ะรายการนี้ท่านใดรอหมายเลขอยู่เลขนี้อยู่นะคะให้ทันค่ะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นเหยียบน้ำทะเลจืดนะพี่เนื้อทองแดงงามๆค่ะนี่ค่ะ เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะหรืออีกรุ่นเรียกกันว่าเป็นรุ่นเสียนโตนะคะพี่ เลี่ยมนะคะให้ดูกันค่ะ เลี่ยมหนาๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะเก็บให้ลูกให้หลานได้เลยนะคะด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลหลวงปู่ทิมค่ะเศียรโตองค์นี้ปล่อยให้เลยนะคะ500 บาทเท่านั้นค่ะ500 บาทพร้อมส่งนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข24ค่ะรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะวัดพญาตการามนะคะพี่ๆเหรียญท่านนะคะนี่ค่ะความเก่าเดิมงดงามค่ะตาท่านใดไวตาท่านใดถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะพร้อมเลี่ยมนะคะปล่อยให้เลย500 บาทเท่านั้นค่ะ500 บาทพร้อมส่งนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข25ค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระครูยานวิราชหรือหลวงพ่อแดงนะคะอายุท่าน82ปีเป็นเหรียญปี2503ค่ะท่านดูหน้าเหรียญนะคะเห็นรอยจานตรงนี้ไหมคะพี่ๆรอยจานล้อมรอบเลยนะคะเหรียญงามค่ะนี่ค่ะไม่ว่าจะดูมุมไหนเหรียญสวยมากๆเลยนะคะหลวงพ่อแดงหน้าตาท่านชัดจมูกนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดมาพร้อมเลี่ยมกรอบให้กับพี่ๆเลยนะคะ ปล่อยให้เลยนะคะพ่อแดงองค์นี้นะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข26ค่ะรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะพี่นี่ค่ะซุ้มงามๆนะคะตัวองค์พระฐานท่านชัดนะคะ เหรียญสวยค่ะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะด้านหน้าเปิดโชว์องค์เนื้อพระค่ะจะเป็นเลี่ยมจับขอบนะพี่ด้านหลังเป็นพระสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะท่านใดรับองค์นี้ปล่อยให้เลยนะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทนะคะจัดส่งให้ฟรีนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข27ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะขอปิดท้ายด้วยตะกรุดของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองตะกรุดดอกนี้นะคะพี่นี่ค่ะให้ดูกันนะคะจะเขียนว่าวัดระหารไร่นะคะคือของหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆตะกรุดดอกนี้ท่านได้รับปล่อยให้เลย400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทพร้อมส่งนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาหากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ กติกาง่ายๆของท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขเลยนะคะหนูเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระ แล้วก็โทรเข้ามาสายด่วนได้เลยค่ะที่เบอร์ 089-192-7153 089-192-7153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้าน ท่านใดปิดทันจองทันได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะพี่ๆไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูเอาพระบ้านดีๆ มาแบ่งปันให้กับท่านได้รับชม อย่างเช่นวันนี้กันอีกนะคะ ท่านใดมีบ้านเขียวสามารถ add ID เข้ามาตามนี้ได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ